สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้เนาะก็จะมาเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมในเรื่องของโวหารภาพพจน์นะคะ ก็ยังจะอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คืออยู่ในเรื่องของอีเหนาเนาะ ตอนศึกกระหมังกุหนิงนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องนี้เราจะได้ทั้งคำราชาศัพท์นะ ได้ทั้งคำไวยพจน์นะคะ ได้ทั้ง เอ่อ โวหารภาพพจน์นะคะ เนาะ ได้อะไรมากมายนะคะ ได้ให้ ได้ ได้ ได้ให้นักเรียนใช้ ใช้เทคนิคการหา คือในเรื่องนี้นักเรียนจะได้ สี่ถึงห้า เรื่องเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มเติมในเรื่องของโวหารภาพพจน์นะคะ โวหารภาพพจน์คืออะไร โวหารภาพพจน์ก็คือกลวิธีการนำเสนอสารโดยการพลิกแพลงภาษาที่ใช้พูดหรือเขียนนะคะ ให้แปลกออกไปจากภาษาตามตัวอักษร ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดภาพในใจนะคะ เกิดภาพในใจ คือเมื่ออ่านแล้วนักเรียนสามารถจินตนาการไปได้ว่า เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนี้นะ เกิดความประทับใจ เกิดความรู้สึกนะคะ สะเทือนใจ เวลาอ่านแล้วอ่ะ เพียงคำแค่ไม่กี่คำอ่ะ มันทำให้นักเรียนแบบรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกถึงความรู้สึกของตัวละครนั้นได้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบนะ ให้เห็นภาพชัดเจนนะ โดยเอาอีก เอาสิ่งหนึ่งมาเปรียบเทียบกับอีกสิ่งหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนอย่าง เช่นถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ บทนมัสการครั้งที่แล้ว เขาจะเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบบุญคุณของพ่อกับแม่นะ บุญคุณของบิดามารดานะ จะเทียบเท่ากับภูผาก็คือภูเขาใช่ไหมคะ นะ เออ อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบนะคะ ทีนี้มาดู เอ่อ โวหารภาพพจน์หนึ่งนะคะ ก็คืออุปมาโวหาร อุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งเหมือนนะคะ เหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง เธอคล้ายแม่ นะ แข็งแกร่งดังภูเขานะ หนักเพียงพระสุธา สง่างามราวกับนางพญา ปัญญาประดุจดั่งอาวุธนะ อันนี้คือวิธีการสังเกตนะคะ คำว่าอุปมาโวหารเนี่ย จะใช้คำพวกนี้เนาะนะ จะใช้คำพวกนี้นะคะ นะคะ อ่า จะใช้คำพวกนี้ส่วนใหญ่นะคะนักเรียน เธอคล้ายแม่นะคะ เป็นการเปรียบเหมือนว่าเธอเนี่ยหน้าตาคล้ายแม่นะคะ แข็งแกร่งดังภูเขา คือภูเขาเนี่ยมันไม่สามารถทลายลงมาได้ง่ายๆค่ะนักเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเธอคนนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลย ทีนี้จะแข็งแกร่งเหมือนอะไรได้ ก็คือแข็งแกร่งเหมือนภูเขาว่าเธอไม่สามารถพังทลายลงมาได้นะคะ หนักเพียงพระสุธานะคะ พื้นดิน พื้นดินของเราที่เราอยู่เนี่ยคือมันหนักมากนะนักเรียนเนาะ เรา เอ่อ มันก็เลยแบบ พื้นดินเนี่ยมันหนักมากไม่รู้ว่าสิ่งที่เราแบกไว้หรือสิ่งที่เรารับไว้เนี่ยนะมันมันหนักขนาดไหนนะมันคือมันหนักมากๆจนต้องเอามาเปรียบเทียบกับพื้นดินนะอันนี้คืออุปมาโวหารต่อไปอุปลักษณ์ อุปลักษณ์คือการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะเธอเป็นหมาวัดครูคือเรือจ้างเธอคือดอกฟ้าทหารเป็นรั้วของชาติชีวิตคือการต่อสู้นะอ่าอันนี้คือ นะคะคำที่ เขาใช้เปรียบเทียบเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะเธอเนี่ยเปรียบเหมือนกับหมาวัดก็คือหมาวัดในที่นี้ถ้าเป็นความหมายโดยนัยคือ คนไม่มีใครไม่มีใครเอาอะเล่ร่อนแบบเนี้ยนะคะ ครูคือเรือจ้างคือหมายความว่าเอ่อ คนที่คอยส่งเราไงนะพายเรือเพื่อที่จะส่งเรานะขึ้นไปยังอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปยังอีกอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเธอคือดอกฟ้านะดอกฟ้านี่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยคือ สูงนะเธอสูงมากนะคะจนฉันเนี่ยไม่ฐานไม่สามารถที่จะเอื้อมไขว่คว้าไปได้ถึงนะเธอเป็นรั้วของชาตินะเป็นเธอเป็นรั้วของชาติทีนี้คำว่ารั้วของชาติ หมายความว่าเป็นอะไร ทหารนะคะหมายความว่าเป็นทหารชีวิตคือการต่อสู้เขาบอกว่าเปรียบเทียบว่าชีวิตคนเราเนี่ย นะคะ มันต้องต่อสู้นะคะนักเรียนนะจะมาหยุดอยู่ที่เดิมไม่ได้ด้วยยิ่งด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะเราต้องยิ่งต่อสู้ไปนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์นะคะสามสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์เป็นการเรียกชื่อสิ่งสิ่งหนึ่งโดยใช้คำอื่นมาแทน นะคะอย่างเช่นเด็กคือผ้าขาว จริงๆอ่ะถ้าผ้าขาวเนี่ยเราอาจจะบอกว่าบริสุทธิ์ใช่ไหม นะบริสุทธิ์ใช่ไหมแต่คือเราก็เอามา มาเรียกแทนคือเด็กคือผ้าขาวเพราะว่ามันขาวไงอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะเอาสีอะไรมาใส่สีอะไรมาสาดแบบเนี้ยนะคะสีถ้าเป็นสีแดงคือร้อนแรงแสดงว่า สิ่งที่ผู้ใหญ่เอามาสาดเนี่ยคือสิ่งที่แบบ มีแต่ของร้อนๆนะคะกาในฝูงหงส์กาในฝูงหงส์คือเป็นยังไงกาเนี่ยจะดำใช่ไหมหงส์เนี่ยจะขาวใช่ไหมแสดงว่า เป็นสิ่งที่แตกต่างนะคะเพชรก็คือเพชรนะคะเพชรก็คือเพชรเธอเป็นดวงใจของฉันนะเธอเป็นดวงใจของฉันคือหมายความว่าดวงใจเนี่ยถ้ามันไม่มีแล้วมันจะตายใช่ไหม นะมันขาดไม่ได้นะพี่เป็นกา แสนต่ำต้อยนะ ก็คือถ้าเป็นความหมายโดยในเขาบอกเปรียบเทียบว่ากาเนี่ยคือสิ่งที่ต่ำต้อยนะคะ เพราะว่ามันดำเนาะนะ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาของมันนะคะ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาของมันนะคะ เขาก็เลยมาเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าหงส์เนี่ยคือขาวไง สวยไง คอเนี่ยชูละหงส์สวยเลยนะคะ โอเคนะ อันนี้คือการเปรียบเทียบสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปบุคลาธิสถานคือการกล่าวถึงสิ่งต่างๆที่ไม่มีชีวิต ที่ไม่มีชีวิตโดยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงกิริยาอาการและความรู้สึกได้เหมือนมนุษย์ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะ ให้มันสิ่งที่ไม่ไม่มีชีวิตเนี่ย หรือสิ่งที่มันมีชีวิตมีลมหายใจ แต่มันไม่สามารถทำเหมือนคนได้อะค่ะ นะคะ อย่างเช่น ทะเลสะอื้นไห้ ถามว่าทะเลอะมันร้องไห้มีน้ำตาได้ไหม มันก็ไม่ได้ แต่เขาเอาคำว่าสะอื้นไห้คือของอาการอากัปกิริยาของคนเนี่ยมานะคะ มา มา มากล่าว มา มากล่าวถึงสิ่งนั้นๆนะคะ ต่อไปนกร้องเพลง มันเป็นไปได้ไหม นกจะร้องเพลงได้ไหม นกร้องเพลงไม่ได้ แต่ใครร้องเพลงได้คือคนร้องเพลงได้นะคะ คือมันการเอาสิ่งที่ไม่มีชีวิตโดยสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย แสดงอีกกิริยาอาการความรู้สึกได้เหมือนมนุษย์เนาะ ก็คือเอากิริยาอาการของมนุษย์ไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ อย่างเช่นดินหัวเราะเยาะ ดินมันหัวเราะได้ไหมอ่ะ อันนี้เป็นกิริยาของคนอีกอะ ดินมันหัวเราะไม่ได้นะคะ ฟ้าร้องไห้ ฟ้าร้องไห้ ฟ้ามันร้องไห้ไม่ได้ แต่เขาคือบอกเปรียบเทียบเหมือนประมาณว่า เอ่อ ฝนตกนะคะ ฟ้าร้องไห้ ลมนะ ลมครวญครางนะ ลมครวญคราง ครวญครางนี่มันได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ มันเป็นอาการของคนนะ อาการของคนเนาะ เขาก็เลยเอาเนี่ยสะอื้นนะ สะอื้นร้องเพลงหัวเราะเยาะร้องไห้ครวญครางเนี่ย มันเป็นอากัปกิริยาของสิ่งที่มีชีวิตทั้งนั้นเลยนะ แต่เขาเอาสิ่งพวกเนี้ย เอาสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ย มา มาแสดงอาการและความรู้สึกให้มันเหมือนมนุษย์นะคะ อันนี้คือบุคลาธิสถาน ต่อไปอติพจน์ อติพจน์คือการกล่าวเกินความจริง การกล่าวเกินความจริงอย่างเช่นคิดถึงใจจะขาด เองคิดถึงใจจะขาด คือเองคิดถึงมากๆ แบบเนี้ยนะคะ คิดถึงมากๆ แต่ถามว่าใจคนเรามันขาดได้ไหม มันฉีกมันขาดได้ไหม ไม่ต้องถึงขนาดฉีกขาดนะนักเรียน แค่มันหยุดหายใจอะ เราก็ตายละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันฉีกขาดไม่ได้ แต่เขามาเปรียบเทียบว่า คือมัน คือมัน มันใจหายอะ มัน มัน มันใจจะขาดร้อนๆเลยถ้าไม่มีเธอนะคะ ก็คือมัน มันเกินความจริง คอแห้งเป็นผง จริงๆแล้วคอคนเราเนี่ยถ้ากลืนน้ำลายลงไปมันก็ไม่แห้งแล้วเนาะนะคะเออนะมันเป็นมันมันเกินจริงเกินไปร้อนตับจะแตกร้อนตับจะแตกแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะกี่องศาก็ตาม สามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบสอง องศานะสุโขทัยคือร้อนสุดเลย สี่สิบสอง องศาเขาบอกว่าร้อนตับจะแตกก็ไม่มีใครตับแตกเนาะคือเขาเอามามาพูดให้มันเกินจริงนะคะเขาเรียกว่าอติพจน์นะเจ็บเข่า นะเจ็บเข่ากระดูกดำเจ็บเอ่อเจ็บเข้ากระดูกดำนะคะขอโทษขอโทษลูก เจ็บเข้ากระดูกดำมันเป็นยังไงอะเจ็บเข้ากระดูกดำเลย นะเออแล้วกระดูกดำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเองรู้ไหมนะ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจโอ้โห แสดงว่าคำพูดของเธอเนี่ยมันแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลย มันมันต้องขนาดไหนมันต้องเจ็บขนาดไหนอะนะเออมันอธิบายมาเป็นความรู้สึกไม่ได้นะเขาก็เลยเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาพูดให้มันเกินจริงแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคะ หนาวกระดูกจะหลุด โหมันมีใครหนาวเกินขนาดนั้นไหมนักเรียนภูทับเบิกที่มิตรเคยไปแล้วมันหนาวที่สุดเลยคือภูทับเบิก ติดลบเลยนะแต่คือมันหนาวเข้าไปในกระดูกเฉยๆอะคือมันเย็นเข้าไปในกระดูกเฉยๆนะแต่ว่าไอ้คำว่ากระดูกหลุดเนี่ยยังยังไม่เคยเจอนะนะเอออันนี้นักเรียนจะต้องลองลองไปเองนะลองลองไปทำดูเอง ต่อไปอันสุดท้ายคือสัทพจน์นะสัทพจน์คือภาพพจน์ที่เลียนเสียงธรรมชาติทีนี้เสียงเราธรรมชาติมีอะไรบ้างจิ๊บจิ๊บ เสียงของนกนะสู้ๆนะป๊อกป๊อกนะคลื่นคลื่นนะกรอบแกรบคือเสียงเสียงที่มันออกมาโดยธรรมชาติอะค่ะนักเรียนเขาก็เลยเอามาเป็น เอ่อสิ่งที่เลียนเลียนเสียงธรรมชาติเช่นนกร้องจิ๊บจิ๊บ นะนะฝนตกสู้ๆลูกหมาร้องบ๊อกบ๊อกนะฟ้าร้องคืนคืนนะใบไม้ ดังกรอบแกรบแบบนี้นะอันนี้คือสัทพจน์นะคะ ต่อไปอ๋อยังมีเหลืออีกอันนึงลูกนามนัยนามนัยคือการใช้คำหรือวลีซึ่งบ่งบอกหรือคุณสมบัติของสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนอีกสิ่งหนึ่งนะคะมันเหมือนคำเขาเรียกว่าคำคำที่มีความหมายโดยนัยเนาะถ้าเราเคยเรียนมาในระดับประถมจะเป็นแบบคำที่มีความหมายโดยนัยคำที่มีความหมายโดยตรงนะอันนี้คือคำที่มีความหมายโดยนัยนามนัยนะคะอย่างเช่นเก้าอี้ปกติถ้าเป็นความหมายโดยตรงก็คือมีสี่ขาใช่ไหมนั่งได้ยกได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นนามนัยคือเก้าอี้ในที่นี้คือหมายความว่าตำแหน่งนะแต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยไอ้คำคำนี้มันมีความหมายเป็นแบบนามนัยก็คือนักเรียนจะต้องดูบริบทในประโยคของมันอย่างเช่น ครูนั่งเก้าอี้อันเนี้ยครูนั่งเก้าอี้แสดงว่าคำคำนี้เก้าอี้ในประโยคนี้ เป็นประโยคโดยตรงนะมีความหมายโดยตรงก็คือครูนั่งเก้าอี้นั่นแหละตรงๆธรรมดาแต่ ถ้าเขาบอกว่า เอ่อ เขาหวงเก้าอี้แบบเนี้ย เขาหวงเก้าอี้ในที่นี้ก็คือหมายความว่าเก้าอี้ในที่นี้คือตำแหน่งนะคะ ตำแหน่ง เอ่อ เอ่อ สสชัยวุฒินะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สสชัยวุฒิได้รับเก้าอี้นะ สสชัยวุฒิได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี สสชัยวุฒิได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แสดงว่า สสชัยวุฒิเนี่ยได้ไปเป็นอะไร เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ ต่อไปเธอเป็นมือที่สาม อ่า เธอเป็นมือที่สาม มือที่สามคืออะไร ผู้ก่อความเดือดร้อนนะ มือที่สาม เป็นมือที่สามคือหมายความว่าเป็น เป็นกิ๊ก เป็นชู้ อย่างงี้ใช่ไหมนะ เรื่องฟุตบอลต้องทีมสิงโตคำรามนะ อันนี้คือมิ้นไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้นะ สิงโตคำราม แล้วมีอะไรหงส์เหรอ เคยได้ยินว่าหงส์ปีกหักอย่างเงี้ยเหรอ นะคะ เออ นะคะ เขาก็จะเอาแบบ มันจะมีชื่ออย่างของทีมอะ บราซิล เอ่อ อังกฤษ เชล เอ่อ เชลซี อะไรเงี้ย เขาจะต้องมี มีชื่อใช่ไหม มีชื่อที่เป็นเรียกอีกต่างหากที่แบบแฟนบอลเขาเอามาเรียกกันใช่ไหมคะ เขาก็จะเอามาเปรียบเทียบโดยที่อาจจะบอกว่าเรื่องฟุตบอลต้องอังกฤษแบบเนี้ย เขาก็จะมาเปลี่ยนให้มันแบบว่ามี มี มีอะไรมากยิ่งขึ้น มีนามนัยเพื่อที่ เพื่อที่ให้คนที่เขาอ่านเขาจะ โอ้ อันนี้คือชื่อ ชื่อเป็นนามแบบนามเหมือนนามปากกาแบบนี้นักเรียนนะ เหมือนนามปากกา ถ้า ถ้าเป็นผู้เขียนก็จะมีนามปากกาใช่ไหมคะ อย่างเช่นอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าเรื่องฟุตบอลต้องทีมสิงโตคำราม แสดงว่าถ้าพูดถึงทีมสิงโตคำรามปุ๊บ แสดงว่าต้องเป็นของประเทศอังกฤษนะคะ ต่อไปฉันเป็นหลานเมืองย่าโม เมืองย่าโมก็คือเมืองแทนเมืองอะไรคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ ฉันเป็นเมืองย่าโม ทีนี้ในแต่ละจังหวัดเนาะ เขาก็จะมีแบบ เอ่อ มีชื่อ อ่ะ อย่างเช่น มิตรเป็นคนเมืองชอด อ่า นะคะ อ่า มิตรไอซ์นะคะ เป็นคนเมืองชอด อ่ะ ถ้าเป็นเมืองชอดแบบนี้คืออะไร ถ้าเรารู้ๆกันก็คือเป็นแม่สอดใช่ไหม อ๋อ นะคะ อันนี้คือนามนัยนะ ต่อไปประภาคนะ ก็คือเหมือนวิพากษ์วิจารณ์นะ เอ่อ ปรภาคนะ ก็คือการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน อีกคนหนึ่งดี อีกคนหนึ่งก็ต้องเลวอย่างเงี้ย ตรงข้ามเนาะ นักเรียนเข้าใจคำว่าตรงข้าม เลวบริสุทธิ์ ตกลงคือจะเลวหรือว่าจะเป็นคนบริสุทธิ์ดีนะ ตกลงว่าจะ จะ จะบริสุทธิ์หรือว่าจะเลว บริสุทธิ์แบบเลวๆ อ้าว สรุปแล้วยังไงนะ ยิ่งรีบยิ่งช้า เอาก็รีบแล้วทำไมถึงช้าล่ะนะคะ ยิ่งรีบยิ่งช้า สวยเป็นบ้า เอาตกลงฉันสวย สวยเหมือนคนบ้าเหรอ ฮะ สวยเหมือนบ้า สวยเป็นบ้าเลย อย่างเงี้ย แสดงว่าฉันสวยเหมือนคนบ้าใช่ไหม สรุปแล้วนะ สวรรค์บนดิน สวรรค์ถ้าในความคิดของเราคือสวรรค์นี่คือสิ่งที่สบายที่สุดใช่ไหม เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยขึ้นสวรรค์ไปแล้วไปสบายแล้ว ก็น่าจะสบายจริงๆอะค่ะนักเรียนเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเขาก็ไม่เห็นกลับมาอีกเลยเนาะ มี มีใครแบบเสียชีวิตไปแล้วแล้วกลับมาไหม เออ ก็ไม่เห็นมีใครกลับมา เพราะฉะนั้นแสดงว่าการที่เขาตายไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ตายไปแล้วอะสบายแล้ว ก็แสดงว่าอ๋อเขาสบายจริงๆ เพราะว่าคนที่ ที่ไปไหนก็ตามหรือว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ตามแล้วสบายอะ เขาคงไม่กลับมาอีกละเนาะ นะ ต่อไปสนุกชิบหาย มีความสุขจริงๆปะเนี่ยนะ สนุกชิบหายเลย ส- สรุปแล้วมัน มัน มัน มันสนุกไหมนะคะ คือมันเป็นคำตรงข้ามกันนะคะ เอ่อ สวย เหมือนจะสวย อันนี้อีกคำหนึ่ง เหมือนจะสวยเลย สรุปแล้วคือมันจะสวยหรือว่าสวย ฮะ ก็อย่างเช่นอันนี้ไงนักเรียน ก็ได้อยู่ อย่างเงี้ย ก็ได้อยู่ แสดงว่าได้หรือไม่ได้ นะ ก็ได้อยู่ แสดงว่าได้หรือไม่ได้ ได้คือได้เนาะ นักเรียน ได้คือได้ สวยคือสวยเลยเนาะ ก็สวยอยู่ แบบเนี้ย ก็สวยอยู่ แสดงว่าเป็นไง สรุปแล้วมันสวยหรือว่าไม่สวยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะ อันนี้เข้ากับสถานการณ์เนาะ มันมีข่าวใช่ไหม ข่าวที่ขโมยใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ดังใน TikTok มากเลยนะ ตอนนี้เขาเอามาแต่งเพลงใช่ไหม นะ ถ้านักเรียนอยาก <laughs> มันเอามาแต่งเพลงใน TikTok นะคะ ทีนี้มันมิจะเอามาเป็นถามเราว่าเสียงกุญแจดังโป้งล่างนะ จากข้อความข้างต้นมีการใช้ภาพพจน์แบบใด บุคลาธิสถาน สัทพจน์ อติพจน์ สัญลักษณ์นะคะ อันนี้นี่ฝากไว้ ฝากไว้ให้นักเรียน ให้นักเรียนลอง ลองคิดดูนะ นะคะ ลองคิดดู อันนี้เป็นเพิ่มเติมนะ มีแค่ข้อเดียว แต่ว่าในสิ่งที่จะให้นักเรียนทำในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนหาโวหารภาพพจน์ หรือภาพพจน์โวหารนี่แหละ ในวรรณคดีเรื่องอีเหนาตอนที่นักเรียนได้ โอเคนะ ในตอนที่นักเรียนได้อะค่ะ นักเรียนก็แบ่งกันหาเนาะว่านักเรียนมี มี มีตัวไหนบ้างนะคะ มีตัวไหนบ้าง นักเรียนก็เขียนในหนังสือนั่นแหละค่ะ คือตีกรอบไว้แล้วเขียนในหนังสือว่าอันนี้เป็นบุคลาธิสถานนะ อันนี้เป็นสัทพจน์นะ แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนไว้เนาะ แล้วก็ฝากให้นักเรียนลองคุยกันในกลุ่มว่าไอข้อสอบชุดเนี้ย ข้อสอบที่ที่มิสให้นักเรียนดูนี่นะ บายข้อเดียวเนี่ยนะ ข้อเดียวเนี่ย เป็นข้อ เป็นภาพพจน์ในแบบใดนะ แล้วเปิดเทอม เอ่อ ไม่ใช่เปิดเทอมลูก เปิดเรียนวันจันทร์หน้าเนี่ย เดี๋ยวมิสจะมาถามว่าหมายถึงอะไรนะ แล้วก็ตอบข้ออะไร โอเคนะคะ ถ้าตอบ ถ้าตอบดีตอบได้ใช้เหตุผลได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมิสจะมาบวกคะแนนให้เพิ่มนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ เอ่อ เรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ